คุณเคยสังเกตไหมคะ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ เขาไม่ได้เป็นคนที่พูดเสียงดัง ไม่ใช่คนที่โวยวาย หรือคนที่แสดงออกทางอารมณ์ให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจน แต่พวกเขากลับเป็นคนที่ดูนิ่งๆ นิ่งซะจนบางครั้ง คนรอบข้างไม่สามารถคาดเดาความคิดของเขาได้เลย นิ่งจนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูดอะไรเลย และนิ่งจนคนอื่นรู้สึกถึงพลังของเขา โดยที่เขาไม่ต้องพยายามอะไรมาก ความนิ่งไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนเฉื่อยชา คุณไม่โต้ตอบ หรือคุณไม่ทำอะไรเลย แต่ในทางกลับกัน ความนิ่งคือการที่คุณมีจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่ถูกควบคุมด้วยอารมณ์ ไม่สะเทือนกับคำพูดของใคร และสามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาด เมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจค่ะ คนที่เขาใจนิ่ง ไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ แต่คือคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ในทุกสถานการณ์ คุณลองนึกถึงบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นขงเบ้ง ที่สามารถควบคุมสงครามได้ เพียงแค่ใช้ไหวพริบและวางกลยุทธ์ สุมาอี้ ที่ทนรอต่อจังหวะที่ใช่ โดยไม่ปล่อยให้อารมณ์กำหนดการกระทำ หรือแม้แต่บรูซลี ที่เคยกล่าวว่า be like water น้ำไม่ต่อต้าน แต่ไหลผ่านทุกสิ่งได้อย่างสงบนิ่ง และแน่นอนค่ะ ถ้าคุณเองอยากเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนใจนิ่ง คุณก็สามารถที่จะฝึกนิสัยเหล่านี้ได้ ซึ่งวันนี้ครูเก๋มีมาฝากคุณทั้งหมด เจ็ด นิสัย ที่จะเปลี่ยนคุณให้คุณเป็นคนใจนิ่ง ไม่มีใครมาทำอะไรให้คุณสั่นคลอนได้อีกต่อไป ลองมาดูนะคะ ไม่แน่ นิสัยหนึ่งในเจ็ดเหล่านี้ คุณอาจจะมีอยู่ในตัวอยู่แล้วก็ได้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณต้องฝึกการควบคุมอารมณ์ ไม่ตอบสนองต่อทุกสิ่ง คนที่ใจไม่นิ่ง คือคนที่ตอบสนองทุกสิ่งทุกอย่างเร็วจนเกินไป ถ้ามีใครพูดแย่ๆใส่ พวกเขาจะโกรธทันที หรือถ้ามีอะไรผิดพลาด พวกเขาจะตกใจ สติแตก แล้วก็จะโทษคนอื่นก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ ซึ่งนิสัยแบบนี้ไม่สมควรทำเลยนะคะ แต่คนที่ใจนิ่ง เขาจะไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้กระทบพวกเขาได้ เวลามีคนมาพูดกระแทกแดกดัน พวกเขาจะมองเฉยๆ ถ้าไม่ยิ้มก็วางเฉยไปค่ะ หรือเวลามีปัญหาเข้ามา พวกเขาจะตั้งสติ แล้วค่อยๆคิดหาทางออกค่ะ คุณเองก็สามารถฝึกเทคนิคใจนิ่งนี้ได้นะคะ อย่างเช่น หยุด สาม วินาทีก่อนที่คุณจะตอบสนองต่ออะไรก็ตาม หายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกมา หรือก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรที่จะต้องใช้อารมณ์ค่ะ ข้อที่สอง ลดความคาดหวังต่อคนอื่น ความผิดหวังส่วนใหญ่มาจากที่คนคนนั้นคาดหวังมากจนเกินไปค่ะ เราหวังว่าเพื่อนร่วมงานจะเข้าใจเรา เราหวังว่าแฟนจะทำแบบที่เราต้องการ เราหวังว่าคนอื่นจะต้องเห็นคุณค่าของเรา เราหวังความต้องการจากคนอื่นทั้งนั้นเลย แต่ในโลกของความเป็นจริง โลกไม่ได้เป็นแบบที่เราต้องการเสมอไปหรอกนะคะ เราคาดหวังจากผู้อื่นไม่ได้ เราหวังได้แค่แค่กับตัวเองเท่านั้นค่ะ ดังนั้นคนที่ใจนิ่ง คือคนที่ปล่อยวางความคาดหวัง ถ้าใครดีกับเรา เราก็ยินดี ถ้าใครไม่เป็นไปตามที่เราหวัง เราก็แค่ปล่อยไปค่ะ ดังนั้นเรามาลองดูว่าถ้าคุณอยากฝึกใจนิ่งคุณต้องทำยังไง ลองฝึกพูดกับตัวเองว่า ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมัน คุณต้องคิดเสมอว่า คนอื่นไม่ได้เกิดมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคุณเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นฝึกที่จะเข้าใจตนเองและผู้อื่นนะคะ ข้อที่สาม คุณต้องใช้พลังของความเงียบให้เป็นค่ะ คนที่พูดเยอะเกินไป มักจะเป็นคนที่ไม่มีพลังในตัวเอง แต่คนที่ใจนิ่ง เขาจะรู้ว่า เมื่อไหร่ควรจะพูด และเมื่อไหร่ควรจะเงียบ ในหนังสือสามก๊ก สุมาอี้เขาเป็นคนเงียบ แล้วก็อดทน เขารอจังหวะเป็นสิบสิบปี ก่อนที่เขาจะล้มราชวงศ์จกและวุยได้ ความเงียบของเขาก็คืออาวุธค่ะ เพราะมันทำให้ศัตรูคาดเดาตัวเขาไม่ได้เลย เห็นหรือยังล่ะคะว่า ความเงียบมันทรงพลังมากๆ คุณสามารถฝึกเทคนิคนี้ได้ ด้วยการฝึกเงียบ แล้วก็ฝึกฟังให้มากกว่าพูด ฝึกใช้คำพูดที่มีน้ำหนัก อย่าพูดเพื่อเอาชนะ อย่าพูดด้วยอารมณ์ค่ะ ข้อที่สี่ มองโลกตามความเป็นจริง ไม่ใช่มองโลกตามอารมณ์ คนที่ใจไม่นิ่ง มักจะมองทุกอย่างผ่านอารมณ์ ถ้าชอบใครก็จะมองว่าเขาดีไปหมด ถ้าเกลียดใครก็จะมองว่าคนนั้นแย่ไปหมด แต่คนที่ใจนิ่งเขาจะมองโลกตามความเป็นจริงค่ะ เขาจะไม่ปล่อยให้อารมณ์มาเป็นตัวตัดสินความผิดความถูกเป็นอันขาด ถ้าเราชอบใครสักคน แล้วเรารู้ทีหลังว่าคนคนนั้นไม่ดี เราก็ต้องยอมรับในความไม่ดีของเขา ไม่ใช่หลับหูหลับตาแล้วก็เชื่อไปหมดว่าเขาดีซะทุกอย่าง เพราะเราได้ชอบเขาไปแล้ว ดังนั้นจงมองโลกตามความเป็นจริง จงฝึกนิ่งและยอมรับทุกอย่างให้ได้ค่ะ ข้อห้า ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร คนที่ใจไม่นิ่ง คือคนที่มองชีวิตของตัวเองผ่านมาตรฐานของคนอื่น แต่คนที่ใจนิ่ง เขาจะเปรียบเทียบตัวเขาเอง แค่เวอร์ชั่นของตัวเองกับเมื่อวาน ถ้าเมื่อวานนี้อ่านหนังสือได้สามหน้า วันนี้อ่านได้สิบหน้า นั่นแปลว่าเขาดีขึ้นแล้วค่ะ หรือถ้าเมื่อวานนี้ออกกำลังกายวิ่งรอบสนามได้สองรอบ แต่วันนี้วิ่งได้สามรอบ นั่นแปลว่าพัฒนาขึ้นแล้วค่ะ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ฝึกเปรียบเทียบให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวัน ในทุกๆด้านที่สามารถทำได้ก็พอแล้ว คุณต้องฝึกใจให้นิ่ง ลองถามตัวเองด้วยคำถามที่ว่า วันนี้ฉันพัฒนาตัวเองจากเมื่อวานมาแค่ไหนแล้ว เลิกเปรียบเทียบความสำเร็จของตัวเองกับคนอื่น หันมาโฟกัสเส้นทางของตัวเอง โลกโซเชียลทุกวันนี้ทำให้คนเราสามารถเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้ง่าย เพราะคุณจะเห็นว่าในโซเชียล ใน Facebook ใน ไอ จี ในสื่อโซเชียลต่างๆ ผู้คนก็จะลงชีวิตหรูหรา ลงความสำเร็จ ลงในสิ่งต่างๆที่คุณมองเห็นจากเปลือกนอก บางครั้งบางคนก็รู้สึกว่า คนนี้ออกรถใหม่อีกแล้ว คนนี้ได้เลื่อนเงินเดือนอีกแล้ว ทำไมเพื่อนฉันได้ไปเที่ยวต่างประเทศอีกแล้ว ทำไมคนนั้นสร้างบ้านใหม่ ทำไมคนนี้ได้แฟนดี ทำไมคนนี้ชีวิตหรูหรา แล้วก็เผลอเปรียบเทียบกับตัวเองว่า ทำไมฉันยังย่ำอยู่กับที่ ทำไมชีวิตฉันยังไม่ไปไหน ทำไมฉันยังอยู่ที่เดิมๆ แล้วเมื่อนั้นคุณก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ โทษตัวเอง และก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น ดังนั้นนะคะ การที่คุณไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด อย่าปล่อยให้โลกโซเชียลมาทำให้คุณหลงทาง ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะไม่ลงชีวิตของตัวเองในด้านที่ดี แต่คุณรู้ได้ยังไงว่าเบื้องหลังเขา ก่อนที่เขาจะได้มาซึ่งความสำเร็จ เขาเองก็อาจจะเหนื่อยยากลำบาก พยายามแทบตาย แล้วก็พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จนเขาประสบความสำเร็จก็เป็นได้ ดังนั้น คุณเองก็ควรที่จะมีวินัยและพัฒนาตัวเองจะดีกว่านะคะ ข้อที่หก มีหลักยึดในชีวิตที่แน่นอน คนที่ใจไม่นิ่ง คือคนที่ถูกลากไปตามอารมณ์ของคนอื่น วันนี้เพื่อนบอกแบบนี้ก็เชื่อ วันนี้แฟนพูดแบบนี้ก็เชื่อ พรุ่งนี้มีคนพูดอีกแบบก็เปลี่ยนความคิด คนที่ใจไม่นิ่งก็จะเป็นเหมือนกับไม้หลักปักขี้เลน โอนเอียงเชื่อทุกคนไปหมด แต่คนที่เขาใจนิ่ง เขาจะมีหลักของตัวเขาเองค่ะ เขาจะไม่เปลี่ยนตามคำพูดของใคร จนกว่าเขาจะมั่นใจว่าสิ่งนั้นถูกต้องที่สุด ข้อที่เจ็ด ฝึกอยู่กับตัวเองให้ได้ คนที่ใจไม่นิ่ง มักจะตอบสนองสิ่งภายนอกมากเกินไป พวกเขาต้องการเสียงชื่นชม ต้องการให้คนอื่นมารัก ต้องการให้โลกสนใจ แต่คนที่ใจนิ่งคือคนที่อยู่กับตัวเองได้ พวกเขาไม่กลัวความเงียบ พวกเขาไม่กลัวการที่จะอยู่คนเดียว พวกเขายอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็นค่ะ คุณเองก็สามารถที่จะฝึกใจของคุณให้นิ่งได้ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองทุกวัน ฝึกทำสมาธิ อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ พัฒนาตนเอง สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณสงบ และก็เก่งและพัฒนาตนเองต่อไปได้ค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า ใจนิ่งไม่ได้เกิดจากความพยายามนิ่ง แต่มันเกิดจากการเข้าใจโลก เข้าใจตัวเอง และไม่ปล่อยอารมณ์มาควบคุมชีวิต ถ้าคุณสามารถฝึกนิสัยเหล่านี้ได้ คุณจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดของใคร คุณจะไม่ถูกควบคุมด้วยอารมณ์ และคุณจะมีพลังในตัวเองมากกว่าที่คุณเป็นค่ะ แล้วคุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ใจโคตรนิ่ง ถ้าคุณพร้อมแล้ว พิมพ์คำว่าพร้อมเอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าฉันใจนิ่ง แล้วเรามาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ และถ้าใครชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันเอาไว้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปพัฒนาตนเองดีๆแบบนี้ให้คุณในทุกๆวันค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ